สวัสดีทุกๆคนกันด้วยครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ super star dara กันเช่นเคย วันนี้เราจะไปติดตามอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของวง BLACKPINK กัน แฟนคลับโบย Official BLACKPINK ตัดลิซ่าออกจากคลิปในงานโปรโมทโคเชลล่า 2023 แฟนคลับนั้นออกมาแบบไม่ทนกันเลยทีเดียวครับ ช่อง Official BP ตัดลิซ่าออกจากคลิปในการโปรโมทงานโคเชลล่า 2023 ลั่นทำไมกด member ต่างชาติอย่างนี้ เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2566 ตามเวลาท้องถิ่นนั้นครับ ทางโซเชียลของโคเชลล่าก็ได้เปิดเผยรายชื่อศิลปินที่จะเข้าร่วมในงานปี 2023 นี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งก็จะมีศิลปินดังๆ วงดังๆ ระดับโลกนะครับ อย่าง Bad Bunny Frank Ocean และก็มี BLACKPINK เป็น headliner ครับ หรือศิลปินที่จะเป็นไฮไลท์แต่ละวันของงาน ตามปกติศิลปินที่เป็น headline นะครับ ก็จะได้โชว์แบบจัดเต็มจัดหนักประมาณ 90 นาทีสำหรับสี่สาววง BLACKPINK นั้นก็ประกอบไปด้วยจีซูเจนนี่โรเซ่และลิซ่าของเรา เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และมีแฟนเพลงทั่วโลกนะครับรอคอยพวกเธอ อีกทั้งยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินเคป๊อปวงแรก ที่เป็น headliner เทศกาลดนตรีโคเชลล่าอันโด่งดังของแคลิฟอร์เนียอีกด้วย โดยงานในปีนี้ครับโคเชลล่า 2023 นั้นก็จัดระหว่างวันที่ 16 ถึง 14 เมษายน 2566 และอีกหนึ่งช่วงครับก็จะคือ 21 ถึง 23 เมษายน 2566 อีกด้วย ดูที่ประกาศนี้ครับ ประกาศนี้เขาก็จะบอกว่า headline แต่ละวันแต่ละวันนั้นมีใครบ้าง อย่างเช่นวันแรกครับเริ่มวันที่ 14 วันศุกร์ของเดือนเมษาครับก็จะมี Bad Bunny ที่เป็น headliner ของงาน วันต่อมาครับวันเสาร์ 15 เมษายนวันเสาร์นี้ครับ headliner ก็จะเป็น BLACKPINK ของเรา วันที่ 16 วันอาทิตย์นี้ครับ 16 เมษายนก็จะเป็น Frank Ocean ก็ตามนี้เลยครับที่เขาประกาศออกมาเป็นโปสเตอร์ยักษ์ออกมานี้ครับซึ่งหลังจากที่ทาง Twitter Official BP นั้นได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอโปรโมทงาน Coachella 2023 นี่แหละครับ ก็ได้ระบุเชิญชวนแฟนคลับ Blink และ Lily ทั้งหลายนี่แหละครับ พวกคุณตื่นเต้นหรือเปล่าพร้อมกันหรือยังสำหรับงานโคเชล่าที่กำลังจะเกิดขึ้น เราขอเชิญชวนให้พวกคุณมาทำในแบบ YouTube Short กัน แล้วก็ใส่เพลง Shut Down แล้วก็ทำในแบบของคุณกันให้รู้ว่าพวกคุณน่ะพร้อมสำหรับงานโคเชล่า 2023 แล้วนะ คือมันก็ปกตินะครับ ก็เหมือนแคมเปญที่เชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมสนุกกัน แต่ความพีคนะครับมันอยู่ที่ว่ารูปและวิดีโอที่ทาง Official BP ที่เขามาใช้โปรโมทนะครับ มันคือการเต้นเพลง Shut Down ของแต่ละคน วิดีโอคลิปนี้ครับเริ่มตัดจากสาวโรเซ่เต้น YouTube Short นะครับ ก็มาที่จีซู จีซูเสร็จก็มาเจนนี่ พอเจนนี่เสร็จครับเต้นเสร็จปั้ง และตรงนี้เลยครับที่มันเป็นปัญหา มันตัดไปเข้าวิดีโอบน stage เวที เป็นภาพวิดีโอที่เคยไปแสดงไป on air ก็โอเคเลยครับเข้าใจได้ว่ามันเป็นภาพวิดีโอ เป็นภาพรวมของทั้ง 4 คนกำลังเต้นอยู่บนเวที แล้วก็มีน้องลิซ่าด้วย แต่งานนี้ครับมันก็ทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนมากๆว่าทำไมพวกคุณอ่ะไม่ตัดให้ถึงลิซ่ากัน กลายเป็นว่าคลิปนั้นครับไม่มีลิซ่าออกมาโชว์ shutdown ใน YouTube Short แบบโซโล่เดี่ยวเหมือนกับทุกๆคน และแต่ละคนนั้นครับเขาก็ออกมาเต้นโซโล่เดี่ยวกันทุกคน เว้นแต่ลิซ่าของเรานี่นะครับไม่ได้เต้นโชว์โซโล่เดี่ยวของตัวเอง มันก็แบบนี้แหละครับนะ มันก็แปลกจริงๆ ซึ่งงานนี้ครับก็มีแฟนคลับชาวบิงลิลลี่ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายครับ ในเรื่องของการโปรโมทของทางค่ายกันอย่างมากมาย อีกทั้งยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตัดลิซ่าออกจากคลิป ทั้งทั้งที่ควรจะมีครบทั้ง 4 คน ไม่เท่านั้นก็ยังเป็นงานโปรโมทงานโคเชล่า 2023 อีกด้วย อาที่บอกว่าเอาแบบไม่ต้องคิดว่าเป็นลิซ่า ถ้า member คนอื่นโดนตัด กูด่าตาย ทำงานส้นตีนอย่างนี้ขอไปที ยังไม่น่าอัพลงโซเชียล อายคนอื่นบ้างเถอะ ตัวเป็นค่ายอายตายเลย เพราะกด member ต่างชาติสุด งงมาก สมาชิกมี 4 คน มุงตัดคลิปโปรโมทโคเชล่า มุงยังตัดลิซ่าออก ตูงงมาก สมาชิกมีอยู่แค่นี้ มุงยังตัดลิซ่าออกเนาะ วงมันก็มีแค่ 4 คนนะ4 คนเท่านั้นเอง ทำให้ครบจบไปเถอะ ตัดลิซ่าออกตลอด เหลี่ยมตลอด เดบิวต์มา 7 ปีอยู่แล้วนะ มาตรฐานก็ยังเหมือนเดิม นี่แหละคลิปโปรโมทโคเชล่านะ วงเป็นระดับ headliner นะเนี่ย production ห่วยๆเช่นเคย ตัดคลิปแบบตัดลิซ่าออก อึ้งนะบอกเลย คนตัดคลิปคนโพสต์ใจร้ายเกิน ทำไมไม่มีซีนเดี่ยวลูกสาวเลย member แค่ 4 คนเองแย่มาก ทำงานกันแบบแย่ๆเป็นต้นครับที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย อ่ะ ก็แล้วแต่วินิจวิจารณญาณของแต่ละคนแล้วกันเนาะ ชาวบิงชาวลิลลี่ก็คงจะเสียใจและดูออก ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมไม่มีลิซ่าออกมาเต้นโซโล่เดียว เพื่อโปรโมทงานโคเชล่าให้กับแฟนๆที่ทั่วโลกนั้นต่างรอคอยพวกเธอ ไปต่อกันเลยครับ เรายังอยู่กันในโหมดของสี่สาว BLACKPINK กัน BLACKPINK เตรียมออก Carpool Karaoke กับเจมส์ คอร์เดนก่อนรายการจะอำลาจอ หลัง on air มานานกว่า 8 ปี และเป็นอีกหนึ่งในรายการ late night ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในประวัติศาสตร์โทรทัศน์ในอเมริกา ช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ครับ รายการ The Late Late Show with James Corden เตรียมที่จะอำลาอย่างถาวร ซึ่งรายชื่อของศิลปินและคนดังนะครับที่จะมาร่วมส่งท้ายรายการ ก็ถือว่าไม่น่าพลาดสุดๆ โดยหนึ่งในนั้นครับก็คือสี่สาวแห่งวง BLACKPINK ที่จะมาออกช่วงสุด iconic อย่าง Carpool Karaoke เป็นครั้งแรก หลังเคยออกรายการ The Late Late Show with James Corden ของพิธีกรและนักแสดงชาวตลกอังกฤษมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งต้องลุ้นกันครับว่าโปรดิวเซอร์รายการและ BLACKPINK จะเลือกเพลงอะไรมาร้องบ้าง นอกเหนือจาก BLACKPINK แล้วกับคนดังอื่นๆ ก็จะมาร่วมตบเท้าเข้ารายการอย่างเบลน แอฟเฟก ทอม ครูซ เจนนิเฟอร์ การ์เนอร์ เคท ฮุสตัน มิลา คูนิส บิลลี่ โพสเตอร์ และชารอน สโตน และครอบครัวของคาร์เดเชียนเป็นต้น โดย EP สุดท้ายของรายการ The Red Red Show with James Corden นั้นครับจะถูกฉายคืนวันที่ 27 เมษายนนี้ โดยก่อนหน้านั้นครับไม่กี่ชั่วโมงก็จะมีรายการพิเศษอย่าง The Last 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 Show with James Corden Carpool Karaoke Special ทางช่อง CBS แต่ก็ยังไม่มีการคอนเฟิร์มแน่ชัดครับว่าในส่วนของ BLACKPINK นั้นจะมาช่วงรายการพิเศษหรือมาในช่วงรายการปกติกันแน่ มากไปกว่านั้นครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีภาพปาปารัสซี่ของเจมส์คอร์เดนครับที่ดูเหมือนกำลังอัด Carpool Karaoke อีกตอนกับอเดลที่ลอสแองเจลิสซึ่งอเดลนะครับเธอเคยมาครั้งแรกเมื่อปี 2016 และกลายเป็นอีกหนึ่ง EP ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดยอดวิวใน YouTube เกินกว่า 260 ล้านครั้งไปแล้วอ่ะงานนี้ครับเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าสี่สาวแห่งวง BLACKPINK นั้นครับเธอจะออกในช่วงรายการพิเศษหรือในช่วงรายการปกติกันแน่เดี๋ยวมาคอนเฟิร์มกันอีกทีจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ